อี พี ที่สองเนาะค่ะ หลังจากเราถัก X วนมาถึง ถึง ถึงมุมนี้เนาะค่ะ แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สามเนาะค่ะ เรากำลังถักแถวที่สามอยู่เนาะค่ะ สำหรับ อี พี ที่สองเนาะค่ะ มาถึงมุมนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ เราก็สิถัก X วนไปคือเก่าค่ะ ถัก X วนไปเนาะค่ะ แบบนี้ค่ะ ถัก X หลักละครั้งเนาะค่ะ เราสิบ่ถัก V แล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ กระเป๋าของเราก็สิค่อยวนขึ้นแบบนี้เนาะค่ะ แบบนี้เนาะค่ะ เราสิถัก X อีกจักสองรอบก็พอเนาะค่ะ จากนั้นเราสิขึ้นลายกระเป๋าเลยเนาะค่ะ เราถัก X มาครบแล้วเนาะค่ะ ถัก X มาครบถึงตรงนี้แล้วเนาะค่ะ เราถัก ถัก X เนาะค่ะ ส่วนก้นกระเป๋าเนาะค่ะ เราถักสามรอบเนาะค่ะ ข้างละสามรอบแบบนี้เนาะค่ะ นับออกจากตรงนี้เนาะค่ะ นับออกจากตรงหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม คือกันเนาะค่ะ แบบนี้เนาะค่ะ จากนั้นเราจะขึ้นโซ่สองค่ะ ขึ้นโซ่สองเนาะค่ะ เราสิถัก X เนาะค่ะ ถัก X แบบนี้ค่ะ ถักกลับแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ถักเดินหน้าหลักหนึ่งเนาะค่ะ แบบนี้ค่ะ เราสิถักลายง่ายๆเนาะค่ะ จากนั้นถักกลับค่ะ นี่ค่ะ ถัก F เนาะค่ะ บ่แม่น X เนาะค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะ ที่ใจเว้าผิดเนาะค่ะ นี่ค่ะ ถัก F ค่ะ แล้วก็ถักย้อนขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ เราสิเว้นอยู่หลักหนึ่งเนาะค่ะ เราสิเว้นหลักนี้ไว้เนาะค่ะ จากนั้นเราสิถักหลักนี้เนาะค่ะ ใจสิว่าถัก F เนาะค่ะ ถัก F หลักหน้าแบบนี้ค่ะ ถัก F เนาะค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราถักย้อนขึ้นมาจากหลักที่เราข้ามไปเนาะค่ะ นี่ค่ะ ข้ามโซ่หนึ่งค่ะ ข้ามไว้เนาะค่ะ โซ่นี้เราบ่ถักเนาะค่ะ เรายังบ่ถักเนาะค่ะ เราสิถักเอาโซ่ที่สองนี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นกลับมาถักเอาโซ่ที่เราข้ามไปเนาะค่ะ จะเป็นรูปกากบาทแบบนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้งานออกมาแบบนี้เนาะค่ะ เราจะถักแบบนี้วนไปเนาะค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เนาะค่ะเราจะได้แบบนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวจะค่อยมาเบิ่งตอนยายจอยถักตรงมุมนี้เนาะค่ะ ตรงมุมมันก็สิถักคือกันเนาะค่ะ เว้นไว้ช่องโซ่หนึ่งคือกันเนาะค่ะ จากนั้นเราก็มาแบบนี้เนาะค่ะ นี่นี่คือตรงมุมเนาะค่ะ ถักแบบนี้ค่ะ ถักแบบเดียวกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ ไล่บ่ยากเนาะค่ะเพื่อนๆไล่บ่ยากเนาะค่ะไล่นี่ถักง่ายเนาะค่ะ นี่ค่ะ ถักไปเลยเนาะค่ะ เราถักมาถึงตรงมุมเนาะค่ะ ตรงมุมที่เราเริ่มต้นเนาะค่ะ เราสิเหลืออยู่สองหลักโซ่แบบนี้เนาะค่ะ ตรงมุมเนาะค่ะ ตรงมุมที่เราเริ่มต้นไปเนาะค่ะ แบบนี้ค่ะเราก็ถักข้ามตัวหนึ่งเนาะค่ะ เฮ็ดแบบเดียวกันเลยเนาะค่ะ ที่สำคัญคือเรา เวลาเราขึ้นโซ่ไว้เริ่มแรกเนาะค่ะเราต้องให้ลงเลขคู่เนาะค่ะ ถ้าลงเลขคี่ถ้าลงเลขคี่เราสิบ่พอดีเนาะค่ะ ตรงตรงที่เราเฮ็ดกากบาทนี่สิบ่พอดีเนาะค่ะเราต้องลงเลขคู่ สมมุติว่า สมมุติว่าเราสิเอาสิบเจ็ด สิบ สิบเจ็ดบ่ได้เนาะเราต้องเอาสิบแปดเอายี่สิบไปจั่งซี้เนาะค่ะ เอายี่สิบสองไปจั่งซี้เนาะค่ะ อย่าลงอย่าลงเลขคี่เนาะค่ะ เพราะซั้นของเรามันสิบ่ลงตัวเนาะค่ะ เวลาเรามาถักเนาะค่ะ เราถักมาถึงตรงนี้เนาะค่ะ ตรงที่เราขึ้นโซ่เริ่มแรกนี่เนาะค่ะ เชื่อมต่อกันเลยเนาะค่ะ เราสิเชื่อมต่อกันเลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เนาะค่ะ จากนั้นเราก็สิเริ่มถัก อ้อมวนไปเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ถักวนไปเลยแบบนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยเนาะค่ะ เราสิถักแบบเดียวกันไปเนาะค่ะ จน จนกว่าว่าเราสิได้ ความลึกของกระเป๋าเนาะค่ะ ตามที่เราต้องการเนาะค่ะ ถักแบบเดียวกันแบบนี้ไปเลยเนาะค่ะ จน จนแล้วใบกระเป๋าค่ะ นี่ค่ะ ถักวนไปเลยเนาะค่ะ ถักวนไปแบบเดียวกันเลยเนาะค่ะ เราสิได้ลายกระเป๋าแบบนี้เนาะค่ะ ถักไปจนกว่าเราสิได้ ความลึกของกระเป๋าตามที่เราต้องการคือจั่งใบนี้เนาะค่ะ